ทำไมอ่ะ ปวดคอรู้สึกว่าต้องเดินคอตรงตลอดเวลา ได้อะไรมากินอ่ะ
ทำไมไม่จุดเทียน
มันดับ มันดับจุดแล้วแต่มันดับ มันดับมันดับ
อุตส่าห์ชวนคุยตั้งนาน
ว่าแล้วตั้งแต่มาเมื่อกี้
มันดับ
มันจะรีบวิ่งทำไมวะ
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมอ่ะมันดับมันอัดไม่ได้เนี่ย
ได้
พี่ไปเดินใหม่แป๊บนึงมันทุกคนก็มาใหม่แป๊บนึง
มันจะรีบวิ่งทำไมวะ
คือตั้งยังไงอ่ะเมื่อกี้คือ
เต้ยช่วยถือไป
เดินออกมาเดินแบบไม่รู้เดินแบบไม่
reset เหรอ
เอ๊ะแล้วเราไม่มีเพลงเลยเหรอ เฮ้ยเราต้องเปิดเพลงด้วยดิ
เอาใหม่เอาใหม่ออกมาออกมา ร้องเพลง กูตื่นเต้นอยู่ตั้งแต่วันเกิดอีก เอายังเอายัง
อันจะเปิดไฟให้นะเปิดไฟให้ไหม
เปิดดิเปิดดิ
ไม่ได้ต้องมืดๆนิดนึง
โอเคได้
โอเค
แป๊บหนึ่งนะ Happy birthday
JBL เหรอ
JBL
เดี๋ยว
กำลังเปิดเพลง วันเกิดเหรอเจ้าของวันเกิดอยู่นั่นนะ
น้ำตาจะไหลที่น้ำตาจะไหลคือหัวเราะหนักมาก
อย่างโป๊ะเลย
ที่สุดบอกเลย
เป็นอะไรมาโซดาหนึ่งนะ
แป๊บนึงทำมันไม่รู้ดิ
ไม่รู้จะรู้สึกยังไงกับวันนี้แหละ
มันจะดังวันไหนเพลงอ่ะ
เอาเดินมาดิเดินมา เดินดิ
ย่ำเท้าไหม พี่มันยืนย่ำแล้ว
เอา
เดินดิ
โอเคเดี๋ยวเดินออกไปนะเดี๋ยวเดินออกไปนะ
To you Happy birthday
Happy เย่โคตรบอลเลย
โอ้
เย่
Happy birthday
Happy birthday
ไม่มีใครร้องกันเหรอ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
มัน เทียนมันจะหยุดแล้ว
to you
เอ
โอเค Happy birthday
มีความสุขมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
นี่ มีการหันไปกล้องเลยนะ
โอเคหันในกล้องด้วยพี่ เป่าเค้ก
เอสาธุปีหน้าขอให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ได้สำเร็จนะ
เอาเหรอ
เย
เอาพี่ออก้ก็เป็นเดฟเฟมดิ
มาพี่อ้อมา
โอเค
เออ ไงต่อ
หรือเราจะถ่ายรูปก่อน
อ่ะเราถ่ายรูปค่ะใช่
ถ่ายรูปก่อนไหม
ถ่ายรูปก่อนเหรอซิล
แล้วเราต้องถ่ายรูปตรงไหนเหรอเปิดไฟไหมมันเห็นไหมล่ะ
เห็นอยู่
เออเปิด
เห็นอยู่แสงเข้าอยู่
ไฟไหม
หรือต้องจุดเค้กใหม่
มันจะสุดแล้ว
ว่าและ
กำลังคนเยอะ
อ่ะไม่เห็นแล้วปิดไฟเถอะ <coughs> แสงมาเข้าข้างหลัง
เอาเหรอ
อันนี้เห็นหน้าอยู่
หรือจะเอากลางถนนเลยไหมล่ะ
เออไป
ยุงเยอะจับเพราะมันมีไฟอันนี้ไง
แห่หน้ากันเหรอ
ถ่ายรูปก่อนเหรอพี่
พอยัง
ถ่ายรูปก่อนเหรอ
พอแล้วอ่ะ
อ้าวก็ต้องถ่ายรูปก่อนดิ
แล้วคนถือกล้องอ่ะ
โอเค
ใช่
เดี๋ยวก่อนเอารูปสี่คนก่อนเนี่ย หนึ่ง
ทำไม
ยังไงต่ออ่ะ
เรามีพิรุธอะไรไหม
เรามีเต้นผิดวิธีเขาไหมล่ะใครซ้อมเต้น
เออ
อ่ะ
ไว้ไหมล่ะ
ยังไงต่ออ่ะ
มีใครเด็กมาลำไหมดูเด็กว่ามาลำอะไรไหม
เออ ยังไงต่อล่ะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาได้ถ่ายหน้าเค้กไว้ยัง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายหน้าเค้กไว้แล้วไม่ต้องห่วงหรอกพี่กำลังจะทำอะไรเหรอ
ไม่อยากเห็นหน้าเค้กไง
โอเคน่ารักปะ
Happy New Year
เอ อ
อันนี้ New Year อันนี้
Happy New Year
Happy Birthday
ใช่
ใช่ ทำไมเหรอพี่รันถามทำไมเหรอทำไมต้องถ่ายรูป
Happy New Year
แต่ที่จริงมี
หน้าเค้กอ่ะ
Merry Christmas ด้วยนะ
เออ
เหรอเอา
อัน
ใช่
ครบทุกเทศกาลเลยเหรอ
ไหนอ่ะ
ได้แต่อันนี้เห็นแกปีใหม่เอาปีใหม่น่าจะเหมาะกว่า
ใช่ ใช่
น่ารักเนาะ
ไหนอ่ะ
ใช่น่ารักทั้งสองเลยนะเค้กอะ
หมายถึงทุกคนอ่ะน่ารักเนาะ
เออ
ใช่
ใช่เอ้ยไม่ได้อวยพรเลย
น่ารักน่ารักปกติเลยอวยพรเลย
ไม่ได้อวยพรพี่อ้อก่อนเลย
พี่อ้ออวยพรซะ
เออไว้พักขอให้มีความสุขมาก
ใกล้ๆ
เอ้ยไม่เอา
ไม่ใช่ โอ๊ยใกล้ๆนี่ไม่เขายืนอยู่ตรงนี้
เออ
มันไกลไปดิเสียงไม่ได้ยิน
มีความสุขมากๆนะคะ
ไม่ยืนเฉยๆดิ
ยืนแล้ว
จะไปไหนล่ะ
เอาไปแล้ว
ยืนเฉยๆดิ
เออไปไหนล่ะ
เอาไว้พอแล้ว
ตรงนี้ดิ
เอาไว้พอแล้ว เอาหรอก
เออ
ไม่ดีไม่ถูกกับเค้ก
เอาพี่ดิ้งอ่ะ
ฮะ
พี่ดิ้งอวยพรเร็ว
มีความสุขครับ
แล้วยืนซะไกลเลย
ไร เขาไม่ถามว่าคุณมีความสุข
เฮ้ยยุงกัดหน้าหนู
ใช่
ไหม
อะไรนะ
มันยุงเยอะมาก
ยุงกัดหน้า
ใช่
เออ มีความสุขมากๆนะครับพี่รัน
มันไม่ใช่พี่อ้อ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ยอด follower ยอดวิวเพิ่มขึ้นเป็นล้านๆครับ
ไอ้สุดยอด
เอาไหมเอาไหม
เออเอาเลยไหมเนี่ยเอาสักยอดไหมล่ะตอนเนี้ย
อะไรไม่
เอาสักยอดไหมล่ะ
อะ
มีความสุขมาก ๆ ค่ะ ได้ไป Big Mountain ทุกปีค่ะ
อีเนี่ยน่ารักค่ะ
เออเอาสักยอดไหม
ผมนี่เคยสาบไปยัง
เพิ่งสระเมื่อเช้า
อ๋อ
อ๋อ ผมมาดูเด้งๆนะไปดัดใหม่ไหมล่ะ
เพิ่งสระเมื่อเช้า
ไปดัดใหม่ไหมล่ะ
นี
อันนี้เพลงอะไรเหร่อ เพลงมันดูเหมือนชีอินมะ
ใช่ชีอินโฆษณา
เฮ้ยมุม
อะไร
ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ
อุ้ยครีมหอมมาก
ไม่
เอา
ใช่ใช่
ดูอร่อยอ่ะ
ดูอร่อยใช่
ใช่มาลองชิมดิ
ป้าเอาไว้กินอย่าเล่นพี่เอานะปอนนะปอนนะ
ปอ
อ่ะ
ปอนนะเอาไว้กินด้วยจริงๆ
นาไม่กิน
เอาให้กิน
เอาวางดีกว่า เอาอยากเอาไข่เอาวางดีกว่าเนี่ยวางตรงนั้นนะพี่วางได้ วางได้
เขาระวังคือมันไม่ดี ทำมันยังลื่นเลยแล้วหนูน่าจะล้ม
นี่ไงกดแล้วกดแล้วนี่ไง
ไปตัด
ไม่ต้องโปะหรอก
วันเกิดพี่สี่คลิปเอ้ยสี่เคสี่ก้อนถ้าเสียดายสี่ก้อน
ไปตัดตรงคำว่าไม่ออก โผล่
เดี๋ยวให้คนเดียวสี่ก้อน
มันเยอะเกินมันเยอะเกิน สี่ก้อนแต่ปกติประมาณ6:30เขาจะลงมาอาบน้ำ
อะไรตอนแรกบอก6 โมง
มันแล้วแต่แต่มันจะไม่กดไม่เกินทุ่มนึง น้องจะบอกว่าที่รังแต่ปกติเขาจะลงมาเก็บผ้าแล้ว อ่ะยืนมองอยู่นั่นไง
ใช่ผมคิดเหมือนกันนะว่าแบบมึงแล้วแบบปรึกษาจะรู้ข่าวพักวันไปที่หลังยืนมอง
เขายืนอยู่
หรือว่าถ้าสมมติว่าพี่เรียกลงมาเก็บผ้าแล้วเราแอบไปตรงนี้ล่ะ
แค่เป็น
ไม่เรียกว่าแอบ มันจะไม่แอบได้ไงเขาพูดอย่างนี้
ไม่ใช่ก็เห็นเขาเดินมาแล้วก็พี่เบิร์ด
เราอะจะสะดุดแล้วล้ม
จอกเสียงเยอะ
ไป ใช่เดินเดินเดินมาเนี้ยเราก็
พี่แค่คิดว่าหนูวิ่งหนูก็แบบ ล้มแล้วเนี่ย
ใช่